สวัสดีครับถึงมาดูบรรยากาศใต้สะพานพระราม 4ตรงท่าน้ำปากเกร็ดโอวันนี้วันลอยกระทง เป็นจุดที่แถบปาก ย่านอำเภอปากเกร็ดลอยกระทงบริเวณนี้เป็นจุดที่ว่าค่อนข้างที่จะคนเยอะมากๆเลย เยอะที่สุดแล้วครับผมแน่น เราจะหาซื้อกระทงไปลอยซะหน่อย ลอยมันตอนนี้แหละครับผม เอากระทงที่เป็น เอาอะไรดีเนาะนี่ดิ มาลอยกระทงกันครับผมมาลอยกระทงกัน เดี๋ยวค่อยมาดูการแสดงก็มีการแสดงด้วยนะวันนี้ไปขออนุญาตไปลอยกระทงก่อนวันนี้ ลอยกระทงที่ปากเกร็ดครับทุกคนลอยกระทงที่ปากเกร็ด โอ้ยช่วงนี้คนเยอะแล้วคนเยอะ ของอะไรอ่ะ เท่าไหร่ ฮะ แจกกระทงฟรีเขาแจกกระทงฟรี สแกนแล้ว โอ้แสงสีอลังการมากเลยลอยกระทง ใครยังมาทันอยู่เด้อยังมาทันอยู่ครับผม กำลังเดินไปที่ท่าน้ำปากเกร็ดนี่แหละครับคนอยู่ใกล้น้ำใกล้แม่น้ำก็สะดวกสบายไม่ต้องนั่งรถไปไกล นั่งบินออกมาก็ถึงท่าน้ำแล้ว โหคนเยอะอ่ะ คนเยอะ เราต้องเข้าคิวลอยกระทง ลอยกระทงปากเกร็ดวันนี้ เราไม่ได้มีไฟแช็กมาเลยอ่ะ เราไม่ได้เตรียมไฟแช็กมา แล้วดูก่อนเขาลอย แบบไหนยังไง ไม่ได้เอาด้านมาก็ลอยแบบนี้เลยครับผมโอ้ยสบายดีเลย โอ้โห ห่วย ได้คู่ยุกับไผ่แล้วนะ กระทงได้คู่พอดีเลย <laughs> โอ้ยบรรยากาศหน้ามาเนี่ยก็ยังมาทันอยู่ด้วยครับทุกคนเขายังอยู่ปากเกร็ดอยู่ใกล้ๆเนี่ย โหคนเยอะมากเลย บรรยากาศก่อนส่ง ท้ายคลิปนะครับผมนี่แหละใต้สะพานพระราม 4ท่าน้ำปากเกร็ดขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจสำหรับ EP นี้เด้อดู